เย้ Hello สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีเลยทุกคน วันนี้คุณครูมาไกลมากเลยเนี่ย ลูกดูดิ ดูวิวดิดังการแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งนึงนะ สวยมากเลยอ่ะ ฟินบุระ อ้าว we come back no เดี๋ยวคุณครูพาไปดูวิวก่อนเขาจะขึ้นรถกันแล้ว ดูสิ โอ้โคตรดังการ ดูความเป็นทะเลขอนอน ดู รถคันใหม่มาเดี๋ยวนี่รถเดา นี่ ดูสก่อน เอาไปดูเทือกเขาเทือกเขาดูอีกแล้วดูเทือกเขาซูมก็คูมคูมจะได้รู้ว่ามา คูม ปินบุระ Hello ถ่ายรูปกับคุณครูด้วยเย้ อ้าว <laughs> เย้ สวยไหมสวยไหมดูฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ก็สวย เนี่ยลูกดูเขาฝั่งนี้โอ้โหคูมก็คูมจะได้รู้ว่ามาเย่ Alright, because I'm sit at the back. Last one.
Last one.
Last one.
Here we are.
Ooh. Hello. Love you. <laughs> น่ารักนะส่งความดักให้หนอนนอน หนอนนอนส่งความดักให้คุณครู นี่ คือ ถ้าเกิดรถขอนร้อนก็คือ แบบว่าบุกไม่ไหวลูกเป็นรถโรงเรียนลูก four wheel drive หนอนนอนดักคุณครูอ่ะหนอนนอนก็เดิน ให้ดู น่าดัก นอนนอนน่าดัก นอนนอนเล่นกับคุณครูด้วย มีนางฟ้าเล่นกับคุณครูด้วยเห็นป่ะเด็กๆเช็ดกระจกก่อนไหมเลย เน็ตเสียงชัดภาพชัดเสียงชัดไหม บอกคุณครูด้วยนะ
Okay, so our next stop is the plateau.
สวัสดีจ้า ดูดิ มารถโรงเรียนอ่ะ ดู นี่ก็คล้ายๆรถโรงเรียนอยู่นะคะแต่ของนั้นเขาต้องเคลมว่าเป็น four wheel drive นะ มาดูซาฟารีที่นิวซีแลนด์ เย้ วู้ วินบุร
They thought they were going to have a very romantic ride out to the gate, all by themselves.
ดา สวัสดีจ้ะ
Instead, she gets three loads of crucifixes.
When the Gordon family bought this property in 1859, he reported that there were some gannets here. And when we say some, there were a very low number. There was something like 20 or 30 gannets. However, by 1870, that number had expanded to the point where it concerned him about the safety of them. So, 30 acres of land to the Crown, back to the Crown,
สวัสดีจ้ะทุกคนเน็ตชัดไหมบอก คุณครูด้วย
fenced it off and left it up to them, the Department of Conservation. I was going to say conversation, because that's basically what it is. Conservation.
ฮัลโหลฮัลโหล
So they were left in charge of the gannets. Very quickly, there's blackberries. They have